ใบแหลมสนับสนุนนะครับจำนวน นะครับ 88 ลูก งามอลังการยิ่งใหญ่ พวกเรารอคอยตั้งแต่ช่วงเช้า เฉลิมฉลอง
เรียนเชิญท่านประธานนะครับ ปักเทียนชัย ด้านหน้านะครับท่านผู้มีเกียรติซ้ายมือท่านเชิญนะ ท่านใดที่ปัก ด้านในได้ ค่อยทยอยออกมาด้านนอกนะฮะท่านใดที่ไปเสียบที่กัน ครับ ด้านในนะครับให้ระยะกระชั้นชิดกันมากที่สุดนะฮะเพื่อให้โอกาสคนข้างหลังได้ปักธูปปัก ต่อจากท่านนะครับ
โอ้โห
ขอพรครับ งานตานะครับทั้งน้ำ 88 ลูก
เทศบาล นายกสุวรรณ
ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับก็อิ่มอกอิ่มใจกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับในพิธีทำบุญใส่บาตรพระสาธารณะ ก็พิธีนะครับเฉลิมฉลอง พ่อแห่งชาติแล้วก็ นะครับ สองพิธีร่วม นะครับ ทั่วไทย พิธีถวายสักการะ ทุกคน ถวายราชเฉลิมพระเกียรติขอเสกความสุขของผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับกับ พระพรต่างๆก็ คงเป็นพลังที่จะทำให้พระองค์นั้นทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานนะครับแล้วก็ความสุขของพี่น้องชาวไทยเราผู้ร่วมพิธี